วี สาม อาร์ เอส อี ตอกย้ำความเจ็บปล่อยเพลง สมน้ำหน้าตัวเอง Reflection ศิลปินบอยกรุ๊ปสายร้องจากค่ายไวมิวสิกภายใต้สังกัด จี เอ็ม เอ็ม Music วง วี สาม อาร์ เอส อี เวิร์ส ประกอบด้วย โทรุสงกรานต์พีค โทรุทากิซาวะ สงกรานต์จตุพรกล่อมกลิ่นสุข พีคณัฐกรรัตนเพชร สามหนุ่มสามเสียงสามสไตล์กับซิงเกิลล่าสุด สมน้ำหน้าตัวเอง Reflection เพลงที่เตือนสติเพื่อนเสมือนเป็นกระจกสะท้อนความเจ็บปวดกลับมาหาตัวเราเอง ต่างคนต่างหวังลมลมแล้งแล้งกับการรักคนที่ไม่รักเราตอบเป็นความ สัมพันธ์รักสามเศร้าแบบวิ่งไล่ตามโดยไม่มีใครสมหวังได้แต่ตอกย้ำความเจ็บต่อไปเรื่อยๆ เพราะรู้ดีอยู่แก่ใจว่าสุดท้ายตอนจบก็ได้แต่สมน้ำหน้าตัวเอง สำหรับเพลงนี้นับว่าเป็นความท้าทายของวง วี สาม อาร์ เอส อี เวิร์ส ในเรื่องรายละเอียดของเมโลดี้ลายประสานวิธีการร้องของแต่ละคนซึ่งศิลปินรุ่นน้องร่วมค่าย เอฟ ไอ อาร์ แซด ที อี อาร์ เฟิร์ส สิริณัฐศรีชนลทาน และเชสเตอร์ธนพลศรีรัตนไพฑูรย์มารับหน้าที่โปรดิวเซอร์ในเพลงนี้ไม่ปล่อยผ่านง่ายๆ ต้องได้ตามที่ดีไซน์ไว้ จึงทำให้การอัดเสียงยาวนานถึง สิบสาม ชั่วโมง ถือเป็นเพลงช้าที่ดึงเสน่ห์ของดนตรี เก้าสิบ เอส Pop อาร์ บี ฟังง่าย แต่เนื้อหากรีดแรง วี สาม อาร์ เอส อี เวิร์ส พูดถึงเพลงนี้ว่า โทรุ เพลง สมน้ำหน้าตัวเอง Reflection ตั้งแต่ฟังเมโลดี้ที่ยังไม่ได้ใส่เนื้อร้องก็คือชอบแล้ว เมโลดี้ติดหูง่ายและพอเชสเตอร์แต่งเนื้อมา มันยิ่งโดนใจขึ้นไปอีกพวกเราชอบกันมากๆ สำหรับขั้นตอนการทำงานก็คือ เพลงนี้เราได้ เอฟ ไอ อาร์ แซด ที อี อาร์ วงน้องรักมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ การทำงานจริงจังมากๆ เราใช้เวลาอัดเพลงนี้กันไป สิบสาม ชั่วโมง ถือว่าเป็นการทำลายสถิติความ challenge คือความละเอียดในเรื่องการร้อง มีลายที่เป็นของเรา และลายประสานทั้งเพลงตัวเมโลดี้ใน part ของเราแต่ละคน ดีไซน์มาแบบมี detail ที่ละเอียดมากๆ แต่พอร้องออกมารู้สึกว่ามันกลมกลืนไปกับเพลง ชอบมากๆครับ พีควิธีการร้องในเพลงนี้เป็นการร้องลมลมร้องแผ่วๆ ซึ่งเป็นร่องเสียงที่พีคไม่ค่อยได้ใช้ ต้องใช้เวลาจูนตัวเองสักพักครับ อย่างของพี่โทติดร้องแบบ อาร์ บี ร้องแบบติดลูกเอื้อนลูกคอแบบไวบราโต้น้องๆ เอฟ ไอ อาร์ แซด ที อี อาร์ ก็จะบอกว่าให้ตัดออกไปให้หมดลองร้องนิ่งๆ ธรรมดาธรรมดาครับ หัวเราะก็จะยากๆและกังวล แต่ก็ผ่านมาได้เป็นเพลงที่ทุกๆคนได้ฟังและชม เอ็ม วี กันอยู่ ถ้าชอบสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สงกรานต์อยากฝากเพลงนี้ไว้กับทุกคนนะครับมาฟังเพลงนี้กันเยอะๆ เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบพวกเราวง วี สาม อาร์ เอส อี เวิร์ส ก็ขอฝากเพลง สมน้ำหน้าตัวเอง Reflection ไว้ด้วยเพลงนี้เราได้ Jazzy The Face มาเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วยครับ ฝากชมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ชม เอ็ม วี เพลง สมน้ำหน้าตัวเอง Reflection ทาง YouTube Official Way Music และทุกช่องทางสตรีมมิ่งพร้อมโบนัส cover อีกสองเพลง และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ วี สาม อาร์ เอส อี ได้ที่ Official วี สาม อาร์ เอส อี ทุกแพลตฟอร์ม